โค้งสุดท้ายก่อนโหวตนายก ตามคาดนะ
ค่ะ
เข้มข้นอย่างนี้
อืม
ไปสแกนความเป็นไปในแวดวงสวกันสักนิดหนึ่ง
จัดเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นในแวดวงสว มีบทบาทสำคัญนะ สว กับการโหวตนายกรอบนี้
รัฐธรรมนูญกติกาประเทศฉบับมีชัยฤชุพันธ์ฉบับคสช
ค่ะ
วางระเบิดไว้เยอะ
อืม กลัวเยอะไง
คุณจะชนะเลือกตั้งมาสักขนาดไหนก็แล้วแต่
คุณชนะได้
ถ้าสองร้อยห้าสิบ สวไม่โอเคคุณก็ตั้งรัฐบาลคุณก็เป็นนายกไม่ได้
ถูกต้อง
ประเทศไทยโอลี่จริงๆ
ใช่ค่ะเหลือปีหนึ่งนะ ไอ deadlock ตัวเนี้ย
อ่ะโอเค
อืม
ไปส่องกล้องมองสวกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ขึ้นในสวเนี่ยเขาก็มีตั้งไลน์กลุ่ม
อืม
ใช้เป็นช่องสื่อสารระหว่างกัน
ใช่ เป็นปกติเดี๋ยวนี้
ปรากฏว่าโค้งสุดท้ายก่อนโหวตนายกนะครับ
โอ้โห
ในไลน์กลุ่มของสว
เดือดมาก
มีการแชร์อินโฟกราฟิกสองชิ้น
ค่ะ
ต้องใช้คำว่าว่อนไลน์ปลุกสวล้มพิธา
มากันช่วงโค้งสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆนะ เกือบสุดท้ายอ่ะ
โอเค
อืม นี่แหละค่ะ บนจอที่เห็นอยู่
ไปดูไปดูกราฟิก ซ้ายมือกันสักนิดหนึ่งข้อความก็คือ
ค่ะ ประเทศไทยติดแฮชแท็กแล้วก็บอกว่า Save Senate ก็คือวุฒิสภา แฮชแท็ก Save Senate ไม่ใช่สนามเด็กเล่น สิบสาม กรกฎาคม No vote
พูดกันง่ายๆ ถ้าอ่านข้อความสไตล์หมาแก่นะ
ค่ะ
ประเทศไทย ไม่ใช่สนามเด็กเล่น
อืม
สิบสาม กรกฎาคม โหวตโนงดออกเสียงเอาแค่งดออกเสียงไม่ต้อง
อืม
โหวตสวน พิธาก็ตกสวรรค์
ไปไม่ถึงฝั่งฝันอยู่แล้วใช่
ก็ตกสวรรค์ไม่อธิบายนะไม่อธิบายนะทำไมแค่โหวตโนไม่ไม่ออกเสียงงดออกเสียง
ค่ะ ก็มีผลละ
ก็สามารถจะสอยพิธาได้ไม่อธิบายแล้วนะรู้กันหมดแล้วนะ
อืม
ไปดูอีกหนึ่งอินโฟกราฟิก ว่อนไลน์กลุ่มบรรดาสวปลุกสว ล้มพิธา
ใช่ค่ะ สิบสาม
ข้อความสั้นๆ
สั้นๆเลย สิบสาม จุลายนะคะ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก สองศูนย์สองสาม แล้วก็บอกว่า no vote เดี๋ยวนะอ่ะ
จะเร็วไปไหมเนี่ย
ตกใจนิดนึงพอมันเปลี่ยนกราฟิกไง อ่ะ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว
จะเร็วไปไหมเนี่ย
อืม
<laughs>
มือลั่น มือลั่น
กราฟิกขวามือ
อ่า
สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม โหวตโน
อืม แต่ว่าเขียน no vote อืม
แล้วก็ข้อความเล็กๆข้างล่างนะ
ค่ะ Save Senate
Save Senate
อืม
สิบสาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม
เป็นข้อความความหมายเดียวกันนั่นแหละ อืม
ถ้าแค่ส่งข้อความ cheer up ส่งข้อความโน้มน้าวซึ่งกันและกันธรรมดาธรรมดาส่งข้อความเพื่อที่จะขายความคิดเพื่อที่จะไซโค เพื่อที่จะโน้มน้าวอีกฝ่ายหนึ่งมันก็ไม่มีอะไรปรากฏว่าอย่างที่เรากลับเรียนตั้งแต่สองวันก่อนเราบอกว่าในสังคมสววันนี้มันอำมหิต
ค่ะ อืม อืม
รังสีแห่งการฆ่าฟันกันเองเนี่ยมันมัน มันชัดเหลือเกิน
เออมันแรงขึ้นแรงขึ้น
แค่สงสัยว่าสวคนไหนจะนอกใจจะแตกแถวจะโหวตให้พิธา
อืม
จะเกิดปฏิบัติการหนึ่งล่าแม่มดถ้าแค่ล่าแม่มดก็ยังพอทนนะ
เข้าใจได้
ปรากฏว่ามันยิ่งกว่าล่าแม่มดนั่นหมายความว่ามีทั้งข่มขู่
ทำได้
แบล็กเมย์
เออ
โอ้โห ครบสูตรสารพัดเลย
อันนี้ อันนี้ลูกค้าใช้ทุกกระบวนท่า
ข่มขู่แบล็กเมย์ทุกอย่างล้ำเลิก
ใช้ทุกเออ
ล้ำเลิก
เออมีอะไรอีกไหม เอาไหมหมดเอาให้หมดเลยทุกกระบวนท่าที่มีกวาดมาใช้หมด
เยอะ กล่าวหา กล่าวหา
อืม
เยอะกันไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ